สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเมนูมาลองทำลองกินอีกแล้วนะครับเมนูง่ายๆที่ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับเมนูที่ผมจะทำก็คือยำวุ้นเส้นทะเลนะครับเอาแบบแซ่บๆกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับส่วนผสมที่ผมจะใช้วันนี้ก็ อยู่ตรงนี้นะครับตามมาดูเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นซีฟู้ดนะครับมีกรรเชียงปูนะครับลูกชิ้นปลา แล้วก็กุ้งสดนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มหอยลายเข้าไปนะครับซีฟู้ดเรามีแค่นี้นะครับส่วนผักต่างๆก็จะเป็นมีกระเทียมดองหอมแดงพริกขี้หนูพริกจินดาวุ้นเส้น หอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็ข่า มาดับกลิ่นซีฟู้ดหน่อยนะครับหอมเจียวนะครับขึ้นช่าย กระเทียมเจียวนะครับโทษนะครับแล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็มะนาวแล้วก็ใส่มะเขือเทศลูกเล็กครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอนว่าผมจะลองทำแบบไหนนะครับแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มทำน้ำยำนะครับผมซอยรากผักชีก่อนนะครับ แล้วก็ข่า เพื่อดับคาวซีฟู้ดหน่อยนะครับ ผมจะตำพริกก่อนนะครับ แล้วผมก็ใส่กระเทียมดองลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับผมใช้ประมาณ3ลูกนะครับ อันนี้มะนาวเรา แล้วนะครับผมก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไปหน่อยครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะครับ ผมใช้สักประมาณ3ช้อน แล้วก็ น้ำตาลแดง สัก2ช้อน ผมใส่น้ำกระเทียมดองไปหน่อยนะครับ ประมาณ2ช้อน ตอนนี้ผมจะ ลวกวุ้นเส้นแล้วนะครับอุ้ย จะได้ตักง่ายนะครับ โอ้มันลวกก๋วยเตี๋ยวเลย อันนี้วุ้นเส้นเราได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาตัก นะครับ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หน่อยนะครับ ใส่เยอะได้นะครับ เอาตามใจชอบนะครับ ใส่กุ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น นะครับ แล้วก็ปูเรานะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะใส่หอยลายลงไปลวกด้วยนะครับ ครึ่งเดียว นะครับ อันนี้เราก็มาหั่นหอมแดงนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ต้นหอม นะครับ แต่ที่ซีฟู้ดที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำยำเราลงไปนะครับ นี่นะครับ นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย แล้วก็ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะครับ เป็นอันเรียบร้อย ยำวุ้นเส้นเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องชิมหน่อยนะครับ ชิมแบบสปาเกตตี้เลยเนี่ย โอ้สุดยอด สุดยอดกระเทียมดอง นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมยำวุ้นเส้นทะเลของเรานะครับ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลเลยครับ เดี๋ยวต้องไปกินแล้วละครับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อน อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง James Cook and Taste นะครับ ลองทำลองกินนะครับ ผมทำได้เพื่อนๆก็น่าจะต้องทำได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ารอบหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาลองทำนะครับ